แฟนคลับรวมตัวส่งไบร์ทวชิรวิชญ์ไปลอนดอนทำแฮชแท็ก BrightReadyForLondon ฮอตติดเทรนด์ แฟนคลับไบร์ทวชิรวิชญ์รวมตัวส่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตขึ้นเครื่องบิน เดินทางไปประเทศอังกฤษ เพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ The Burberry Spring Summer 2023 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 กันยายน 2565 ทำเอาแฮชแท็ก BrightReadyForLondon ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ บินลัดฟ้าไปประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เดินทางไปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีแฟนๆที่น่ารักไปปักหลักรอส่งหนุ่มไบร์ทขึ้นเครื่องบินที่สนามบินกันหนาตาเลยทีเดียว สำหรับการเดินทางไปครั้งนี้ไบร์ทไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ The Burberry Spring Summer 2023 ในฐานะ brand ambassador คนแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้ในวันที่ 26 กันยายน งานนี้แฟนๆ แชร์โมเมนต์ส่งกำลังใจให้ไบร์ทแบบเหลือล้นผ่านแฮชแท็ก BrightReadyForLondon ทำให้พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว